อ๋ออยู่ในวงล้อเหรอโอ้ ว่าทำไร โอ้โหไปแล้ว นี่โมมาแล้วมาหาพ่อเลย มาเร็วอัดเอาครับ โหสุดยอดมากเลย โมว่าวันนี้เราอยู่ที่ไหนครับเนี่ย
เขานอเขานอ
โอเคเราอยู่เขาหน่อกันนะครับนี่วันนี้เขาหน่อเขามี งานเกี่ยวกับ วันวาเลนไทน์นะก็พาเด็กๆกันมานะครับอะไรเอ่ย
มูน
<laughs> อะไรวะ
มูน
นู่นโอ้นี่ดูมีป้ายเขาหน่อด้วยนะครับมาดูค้างคาว
ขนม
ค้างคาวออกไปหรือยังทุกคน ค้างคาวออกไปแล้ว มาดูกันนี่มีไฟเยอะแยะเลยไปแล้วเดี๋ยวเราจะเดินไปดูไฟกันนะครับโอ้โห มีไฟสวยด้วยนะ
แค่นี้นี่ไปดูป้ายนี่
ไปไหน
ไม่เอามัน
<laughs> อ้าวโมจะไปดูป้ายแต่วาไม่ไปนะครับ วาอย่าไปจับโอ้โหอะไรก็ไม่รู้เนี่ย นี่โอ้โหต้นไม้สวยด้วยดูทุกคน นี่โอ้โหต้นไม้ใส่ไฟสวยนี่พอเห็นชิงช้าสวรรค์ เห็นไหม โอ้โหมีชิงช้าสวรรค์ด้วยมีม้าหมุนว้าว
มันอยู่ในกล่อง
ครับเราสามารถเดินลงมาที่สนามหญ้าได้นะ โอ้ อะไรนะครับ
เราไม่ชอบความตก
ไม่ชอบอะไร โอ้โห บรรยากาศดีมากเลยนะ ทุกคนเราจะไปไหนกัน โอ้โมไปแล้ววิ่งไปที่อะไรเอ่ย อ๋อมี ทิ่มไปแล้ว เฮ้ยนาวาอ้าวโมอยู่กับตัวอะไรเนี่ย
อีวาเว
<laughs> ตัว V นะครับ วาตัวอะไรเอ่ย อันนี้ตัว E ครับโอ้ รวมกันเป็น LOVE นะ Love เอ้าหนีไปนู่นแล้วมาทำอะไรกันครับ จะกิ้งเหรอ กิ้งได้เหรอเนี่ย กิ้งยังไงไหนดูดิ โอ้ยดูวากิ้งออกมาเอาแล้วนะโอ้โห กิ้งลงมาโอ้อันนี้เป็นมีเนิน ให้กิ้งด้วย โอ้โหไปแล้ววาขึ้นไปแล้วเอ้ายังไงเนี่ย ว้าว กิ้งอีกแล้วเหรอโอ้โห ชอบใจใหญ่ นั่นนั่นนั่นเอาเอาเอา อะไรเอ่ย โอ้โหนี่ไฟสวยนะทุกคน โอ้
ไปด้วย
ว่าไงครับโม เอาเลยพร้อมกิ้งยัง เอาแล้วนะไปนะ1 2 3โอ้โหไปแล้ว นี่นะว่ามาดูป้ายนะนี่มีป้ายถ่ายไหนทุกคนลองขึ้นไปสิโอ้โห ว้าว อ๋อวานั่งเฉย <laughs> นั่นนะอายแล้ว โอ้พี่โมอยู่ในไหนเนี่ยครับ
อยู่ในวงล้อ
อ๋ออยู่ในวงล้อเหรอโอ้ วาทำไร นอนโอ้นอนแล้ว นี่นะทุกคนโอ้โห เรามาขี่จักรยานกัน ว้าว โอ้ข้างหลังมีวิวชิงช้าสวรรค์ ว่าจะไปไหนครับ ไปตรงนู้นโอ้โห มีบ้านบอลด้วยนะ อ๋อเราเจออะไรกัน นี่คือม้าหมุน นี่เราเจอนะ ม้าหมุนรอบปฐมฤกษ์นะครับเขาให้เล่นได้เลยโอ้โห เอาขึ้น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  อ๋อคุณลุงขึ้นวางขึ้นตัวอะไร เป็ดที่ไหนแล้วนี่คือห่าน โอ้ กี่ตัวอะไรครับเนี่ย หมาเหรอ ไปแล้ว อันนี้เป็นแบบว่าม้าหมุนแบบคลาสสิกนะ โอ้โห เวอร์วาขี่ห่านขี่หงส์ โมขี่ม้า ม้าหมุนพลังลมด้วยนะเนี่ย โอ้เขาใช้ลมพัดเอาครับ โหสุดยอดมากเลย นี่เดี๋ยวดูพัดลมนะ นี่ใช้พัดลมหมุนโอ้โห นี่โมมาเร็วมาหาพ่อเลย มาเร็ว ข้ามมา นี่นะครับมีเปตะข่าย ให้นั่งเล่น มาเลยครับมา โอ้โหสูงไหมโมเนี่ย สูงด้วย โอ้โหดูว่าเอาเลย นี่ไงว้า เอาเส วันนี้ก็ทำไมครับลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย